สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว วี ไอ พี กับสามัคคี วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาว วี ไอ พี ตัวเด่นก็คือ สี่ กับ เจ็ด หก กับ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หก สี่ เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า หนึ่ง สี่ หก สอง จับคู่ก็ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ หก หก สี่ หก เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด นะคะ ถ้าจะจับทางเลขคู่ก็ สี่ หก ศูนย์ สี่ หก สอง สี่ หก แปด เนาะ หรือจะ หก สี่ ศูนย์ หก สี่ สอง หก สี่ แปด ก็ได้นะ เจ็ด เก้า หนึ่ง เจ็ด เก้า สาม เจ็ด เก้า ห้า ถ้าทางนอนก็ สี่ เจ็ด ศูนย์ สี่ เจ็ด หนึ่ง นะคะ สี่ เจ็ด ห้า หก เก้า สอง หก เก้า สาม เนาะ ต่อไปสามัคคี วี ศูนย์กับสาม หนึ่งกับสี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม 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 ห้า สาม เจ็ด สาม เก้า ศูนย์ สาม สาม สอง สี่ สาม สี่ สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็ หนึ่ง สาม ห้า หรือจะ ห้า สาม หนึ่ง ก็ได้เนาะ สอง ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ สี่ แปด ศูนย์ สี่ นะ เลขคู่เลขคี่นะคะ จับคู่ก็ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ สี่ สาม สาม สี่ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ จับคู่ซื้อด้วยกันนะ มันจะสลับกันออกอีกไหมนี่ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ